วันต้องทำถ้าอยากได้มรรคผล อย่าจะมาอ้างเจริญสติในชีวิตประจำวันทำรวดไปเลยนะจิตไม่มีแรงหรอก สมาธิไม่พอ ไม่ต้องทำในรูปแบบ นั่งสมาธิเดินจงกรมอะไรเนี่ยทำ จนกระทั่งอย่างร่างกายมันเดินจิตเป็นคนดูเนี่ย เราเดินจงกรมอยู่ร่างกายเดินจิตเป็นคนดูเนี่ยทำในรูปแบบ ร่างกายนั่งอยู่ร่างกายหายใจออกจิตเป็นคนดูร่างกายหายใจเข้าจิตเป็นคนดู ดูไปดูมาอ้าวจิตไม่ดูร่างกายแล้วจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นแล้ว ก็รู้ทันว่าจิตหนีไปกลับมาหายใจต่อมาพุทโธต่อ นะมาเดินจงกรมต่อ เนี่ยทำไปอย่างนี้นะ จนจิตมันชำนิชำนาญมันต่อไปพอมันเคลื่อนปุ๊บนะสติเกิดเองเลย อย่างเราเคยเดินจงกรมทุกคืนนะทุกวันอย่างเงี้ยเดินเดินเดินแล้วรู้สึกรู้สึกรู้สึกเลย เดินอยู่ในวัดเราเนี้ยเดินรดน้ำต้นไม้นะ นั่นแหละเดินจงกรม ทุกก้าวที่หิ้วถังน้ำไปรดต้นไม้นะเดินไปนะมีสติ รู้สึกกายไป เห็นร่างกายมันเดิน ถ้ามีกำลังพอมันจะเห็นเข้ามาที่จิตหรือว่าถ้ามีอารมณ์แรงพอไม่เห็นเข้ามาที่จิต เห็นจิตแหมมีความสุขไปรดต้นไม้มีความสุข หรือหงุดหงิดมันร้อนแดดมันร้อน หงุดหงิดขึ้นมา การทำในรูปแบบสำคัญนะ